สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้4 ทุ่มเศษๆนะครับ 7 มิถุนายน 2568 ก่อนนอนครับ ช่องปอนด์บ้าน YouTube มาสรุปเรื่องสำคัญสำคัญให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับ หลายเรื่องนะครับ เอาเรื่องที่1นะครับ ชาวนาไร่ละพันผู้ปลูกข้าวนาปรังนะครับ จะได้เงินเมื่อไหร่ จะได้จริงหรือไม่ ตอนนี้ ต้องรอให้มีการประชุมคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตก่อนนะครับ เพื่อเห็นชอบไร่ละพัน จากนั้นคณะอนุกรรมการนบขด้านการผลิตก็จะชงเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนบขชุดใหญ่ เมื่อคณะกรรมการนบขชุดใหญ่พิจารณาอนุมัติแล้ว ก็จึงจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป หลังจากครม.อนุมัติ จึงจะมีการจ่ายโดยธกส.โอนเงินเข้าบัญชีธกส.ให้กับพี่น้องชาวนานะครับ ต้องรอนะครับ เพราะว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการประชุมคณะอนุกรรมการนบข ด้านการผลิตอยู่นะครับ ติดตามข่าวกันต่อไปครับ ในช่วงสัปดาห์หน้าจะมีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า สรุปเรื่องไร่ละพันพี่น้องยังรอนะครับสำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวนาปรังนะครับ ยังรอต่อไปและติดตามข่าวไปเรื่อยๆนะครับ การออกกฎหมายพระราชบัญญัติอสมนะครับ ขณะนี้ ร่างกฎหมายพระราชบัญญัติอสมนายสมศักดิ์เทพสุทินได้กล่าวที่จังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้วันที่ 7 มิถุนายน 2568 นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไปเป็นประธานเปิดงานนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ ในการดูแลสุขภาพ ทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ ก็มีอสมไปร่วมต้อนรับที่อยู่ตรงนั้นมากมายนะครับ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านก็กล่าวเปิดงานและกล่าวถึงร่างพระราชบัญญัติอสมว่า ได้เสนอไปสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะ และในเดือนกรกฎาคม 2568 นี้ จะเปิดสมัยสามัญ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการผลักดันให้มีการพิจารณากฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรโดยไวนะครับ แล้วก็ท่านก็กล่าวถึงเรื่อง การเกษียณอายุของอสมเดิมนี่ร่างพรบอสมโดยของกระทรวงสาธารณสุขนี่เสนอเข้าไปนี่ไม่มีกำหนดอายุเกษียณ แต่พอไปถึงขั้นตอนสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเขามีการตรวจสอบ เขาได้มีการแก้ไขให้บอกว่าให้อสมมีการเกษียณนี่แหละครับ พอดีประเด็นนี้สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้มีการแก้ร่างให้อสมมีการเกษียณ 60 อะไรทำนองนี้นะครับ ท่านก็กล่าวที่จังหวัดกาฬสินธุ์ว่า พอไปถึงขั้นตอนการออกกฎหมาย ก็จะต้องตามไปให้ข้อมูลนะ โดยท่านจะขอเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญในการแปรยตินะครับ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีท่านจะขอเป็นประธานกรรมาธิการ ท่านบอกท่านจะไปให้ข้อมูลในการออกกฎหมายกับสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะไปผลักดัน ร่วมกับสสนะเพื่อไปผลักดันให้มีการแปรยติแก้ไขร่างตรงนั้นพอออกกฎหมายมาให้ ไม่กำหนดอายุ เกษียณอสมโดยพี่น้องอสมจะเป็นจนวันตายท่านก็บอกอย่างนั้นนะครับ ท่านก็จะติดตามให้นะครับ ในขั้นตอนการออกกฎหมายต่อไป อันนี้ก็คือเกี่ยวกับการออกกฎหมายร่างพระราชบัญญัติอสมนะครับ ซึ่ง คาดว่าจะมีการผลักดันให้ออกกฎหมายในสภาผู้แทนราษฎรเร็วๆนี้โดยในเดือนหน้าเดือนกรกฎาคม 2568 สภาผู้แทนราษฎรก็จะเปิดสมัยประชุมแล้วนะครับ เรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้าครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.บอกเสนอไปคณะรัฐมนตรีแล้วแต่ยังอยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นนะครับยังไม่ได้มีการพิจารณาโดยคณะรัฐมนตรีว่าให้อนุมัติหรือไม่อนุมัติจะได้ปีไหนอะไรยังไงยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นแต่อยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นนะครับอ้าวเรื่องผู้สูงอายุพันทั่วหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปจะได้รับเพิ่มหรือเปล่าอันนี้ตามงบประมาณรายจ่ายปีงบประมาณ 2569 ที่มีการบรรจุงบประมาณที่สสในสภาผู้แทนราษฎรกำลังอยู่ในระหว่างการขั้นตอนการออกกฎหมาย งบประมาณรายจ่าย 2569 อยู่ขณะนี้นะครับงบประมาณที่ตั้งไว้สำหรับจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มเดือนตุลาคม 2568 เป็นต้นไปนั้นงบประมาณเพียงพอสำหรับจ่าย อัตราเดิมนะครับอัตราเดิมก็คือ 60 ถึง 69 670 ถึง 79 780 ถึง 89 890 ปีขึ้นไป 1,000 นะครับ จะเห็นได้ว่างบประมาณที่รัฐบาลตั้ง ไว้เพื่อจ่ายงบประมาณ ในปีงบประมาณ 2569 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังจะได้อัตราเดิมต่อไปนะครับ การเยียวยากลุ่มเปราะบาง 3,000 มีจริงหรือไม่ นะกลุ่มเปราะบางก็หมายถึงผู้สูงอายุนี่แหละผู้พิการและ คุณแม่ที่ได้รับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนี่แหละเขานับเป็นกลุ่มเปราะบางคุณแม่นะกลุ่มคุณแม่เนี่ยเขานับเป็นเงินเด็กแต่แม่รับแทนนะครับเอาสรุปกลุ่มเปราะบางก็มีผู้สูงอายุผู้พิการเด็กกลุ่มเด็กตกลงจะได้ ขออภัยครับตกลงจะได้เงินเยียวยา 3,000 บาทจริงหรือไม่ครับ ประเด็นนี้ในสื่อโซเชียลออนไลน์มันจะมีทั้งคลิปปลอมและคลิปจริงๆนะ คลิปปลอมก็คือเอาเรื่องเก่าที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตเมื่อปี 2563 มาตัดต่อใหม่แล้วมาลงคลิปใหม่อันนั้นเป็นคลิปปลอมนะครับคือมันเป็นข่าวปลอม พูดง่ายๆว่ากลุ่มเปราะบางปี 2568เนี่ยไม่มีเงิน 3,000 บาทเยียวยาแต่เรื่อง การเยียวยา 3,000 บาทของกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเด็กนั้นเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี 2563 นะครับเขาได้คนละ 3,000 บาทโดยในเดือนมิถุนายน 2563 ได้ 2,000 บาทเดือนกรกฎาคม 2563 ได้ 1,000 บาทรวมเป็น 3,000 บาทนะครับอันนั้นมันเป็นคลิปเก่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ทีนี้ถ้าเป็นคลิปใหม่นะครับถ้าเป็นคลิปใหม่ที่เพิ่งขึ้นทาง YouTube ใหม่ๆนี่ขึ้นเพิ่งขึ้นวัน 2 วันขึ้นไม่เกิน 1 สัปดาห์มานี้นะครับเวลาดูว่าคลิปไหนคลิปใหม่คลิปเก่าให้ดูที่ หน้าปกคลิปที่หน้าปกคลิปเขาจะมีชื่อคลิปอยู่ใต้หน้าปกคลิปนะครับ พอมีชื่อคลิปแล้วที่ใต้ชื่อคลิปจะมีบอกว่าระยะเวลานั้นผ่านมากี่วันกี่เดือนกี่ปีถ้าคลิปเก่าก็ผ่านมาแล้ว4 ปี 5 ปีคลิปใหม่ก็ผ่านมาแล้ว1 วันคลิปเพิ่งขึ้นใหม่ก็ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ดูคลิปใหม่คลิปเก่าดูแบบนี้นะครับถ้าอยากดูวันเดือนปีที่เขาเผยแพร่วันไหนเป็นเผยแพร่วันแรกก็ให้กดที่ตัวหนังสือที่ใต้ชื่อคลิปนั้นที่มีตัวหนังสือคำว่าเพิ่มเติมกดตรงนั้นก็จะเห็นคำอธิบายใต้คลิปพร้อมกับมีวันเดือนปีที่เผยแพร่วันแรกด้วยว่าเผยแพร่วันไหนเพราะว่าคลิปที่เผยแพร่ใน YouTube แล้วมันจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปสามารถกดดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปได้นะครับถ้าเป็นคลิปที่เพิ่งเผยแพร่ใหม่ๆบอกว่าเราได้ 3,000 อันนั้นเป็นการเอา รายละเอียดจากคลิปเก่าที่เคยเผยแพร่ไปแล้วเมื่อ 5 ปีก่อนนั้นมาตัดต่อใหม่แล้วมาลงคลิปใหม่อันนั้นถือว่าเป็นข่าวปลอมนะครับแต่คลิปจริงมันมีอยู่คลิปจริงก็คือเป็นคลิปที่เขาลงไว้แล้วตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วแต่ทุกวันนี้คนยังเห็นคลิปนั้นอยู่ก็เพราะว่า คลิปพอเวลาเขาเผยแพร่ลงไปในระบบ YouTube แล้ว มันจะอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปเพราะนั้นคลิปที่เราเห็นในระบบ YouTube จะมีทั้งคลิปใหม่ล่าสุดคลิปเก่าคลิป 5 ปี 4 ปีมาแล้ว 10 ปีมาแล้วก็มีหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เป็นคลิปเก่าอันนั้นเป็นคลิปจริงและเป็นข่าวจริงแต่ว่ามันไม่ใช่ของปี 68 ข่าวจริงนั่นมันเป็นข่าวปีของปี 2563 ที่รัฐบาลจ่ายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของคลิปจริงแต่เป็นคลิปเก่าเราก็ต้องดูให้เป็นนะครับดูที่ใต้ชื่อคลิป ว่าผ่านมาแล้ว 5 ปี 4 ปีทำนองนี้นะครับอันนั้นคลิปเก่าและเป็นคลิปจริง นะครับแต่ว่ามันเป็นจริงเมื่อปี 63มันไม่ใช่ปีนี้นะครับ ส่วนเป็นคลิปใหม่ล่าสุดเลยใครลงช่องไหนลงใหม่ล่าสุดแต่ไปเอาเรื่องเก่ามาตัดต่อลงใหม่อันนั้นเป็นคลิปข่าวปลอมนะครับอ้าวเยียวยากลุ่มเปราะบางปี 2568 3,000 ตกลงไม่มีจริงนะครับ ซึ่งเบี้ยชีพผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการเงินเด็ก เดือนมิถุนายน 2568 นี้เขาจะจ่ายวันที่ 10 มิถุนายน 2568 ได้ผู้สูงอายุก็ได้อัตราเดิม เบี้ยชีพผู้สูงเบี้ยคนพิการก็ได้อัตราเดิมเงินเด็กก็ได้600 บาทเท่าเดิมส่วนเงินเยียวยาไม่มีจริงเพราะเรื่องการเยียวยา 3,000 มันเป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปี 2563 ครับ สรุป ค่ำคืนวันนี้ก็นำมาบอกมากล่าวกันให้รับรู้รับทราบครับ 7 มิถุนายน 68 ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ